คู่เอาตัวรอด สู้อย่างมีสไตล์
วันนี้ก็กลับมาเล่น Free Fire อีกครั้งหนึ่งนะคะ จริงๆก็มาเล่นได้ หลายวันละหลายอาทิตย์ละ แต่เพิ่งกดถ่ายนี่แหละค่ะทุกคน ทุกคนเราจะช่วยพีระดาด้วยนะคะ ก็อาจจะเล่นไม่เก่งแต่ก็ จะพยายาม ก็เล่นหมดทั่วไปเลยนะคะเนี่ย เหมือนมีคนมาเลยนะ เหมือนมีคนมา แต่ก็
มีไข่ ไข่จริงไข่ปลอม
แต่ชิ้นเทียมมันยังเฮ็ดไหม แป้งนวดเอาสีใส่นวดนวด แล้วก็เป็นจิ้นแห้ง ใส่เครื่องจิ้นเข้าไป
ไข่จริงหรือว่าไข่ปลอมว่า
คือมาหมดเลยกระสุนไม่มีเหรอ
ผมขาดใส่สองห้องเนี่ย ขาดได้รับน้ำนะ
ไปแล้วนะครับผม
เอา
กระเป๋าลายนกอยู่
ติดติดไปได้ไง
ต่อไปก็จะไป บ้านหลังนั้นเหรอ
เอื้อ
เราว่าเราอยู่ใน ขอบเอายาก่อน
โอ้ยมันไข่เนี่ยมันชั่ว หาอยู่หากิน
ลงหนองลง
โอ้ยที่ละ หาแง่งเราไปสอนคน
นี่ก็ได้ตู้นะคะ ตู้วิเศษ
หลังจากนี้ต้องดูกันดีๆนะครับ
นั้นก็ได้ตู้วิเศษนะคะ
โอ้
วันนี้เราก็จะไป
ย
ที่สะพานเลยเนาะ อี
แซ่บด้วยล่ะต้องให้บาง
นี่เราอยู่ในนอกวงแล้วนี่เนี่ย เราเข้าวงดีกว่า
หวานอยู่เด้ ข้าวต้มตัวกินกับนะ
ฮะ เขาต้มยัง เขาต้มยังแม่
ข้าวต้ม
กินโลด นี่นะคะ ดูนี่นะคะ แล้วก็กำลังจะทำบั๊ก ไม่รู้ว่ามันทำได้ไหมนะ ทีนี้นะ มันต้องมีคนอ่ะ มันต้องมีคนทำด้วยอ่ะ งานเข้าละ ไม่น่าทำเลย อุ๊ย เงินค่ะคุณแม่ รู้สึกว่าเหมือนจะมีคนอยู่แถวนี้เลยอะค่ะ ออกไปเลย มีแก ไม่ใช่ นี่รถบรรทุกก็มีนะคะ มันจะวิ่งวิ่งไปค่ะ เหลือ38คนแล้วนะคะเนี่ย อี ตอนนี้ก็อยู่บนเนินเขานะคะ ก็จะมีเนินเขาเลยนะคะเนี่ย ดูข่าววงบีบแล้วนะคะเนี่ย วงบีบ ไม่มีคนอยู่แถวนี้เลยหรอกคะเนี่ย คนหายไปไหนหมดคะเนี่ย คนหายนะคะ อันนี้คืออะไรอ่ะ เฮ้ย จุดฮิว อ๋อ อยู่ตรงนี้ใกล้ๆเลยค่ะ ทุกคน
ตอนน้องไม่ตอนนั้น คิดบ่ได้ตอน
อยู่ตรงไหนแก อ้า คนนี่ไง
Double kill.
อันนี้นะคะ เรารู้สึกว่าเราจะได้แบบ มียานะคะ ลืมยาค่ะ ลืมใส่ยาเลย นั่นต้อง11อัน
Triple kill.
อันนี้สังหารไปละสามคน อุ้ย มียายอยู่ตรงนั้นเหรอ ไม่เป็นไร ไม่เป็นไรที่แปลว่าไปเอาดีกว่า แกแรงมาก
Quadra kill. Dominating.
มียาไหมนะ มีคนมา อยู่ข้างหน้าตัวหนึ่ง
Unstoppable!
เขายิงใครอ่ะ
Rampage!